สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับนี่คือก้าวเกษตรวันนี้ก้าวเกษตรชวนท่านมาที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งมีกิจการสำคัญในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของการมอบโฉนดกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเกษตรกรคนที่อยู่ในวิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนซึ่งมีพื้นที่เนี่ย เยอะแยะเลยพื้นที่การเกษตรนะ แจกเป็นโฉนดให้กับประชาชนซึ่งก็ตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้เป็นที่ทำกินคนละไร่สองไร่สามไร่ถึงห้าไร่นะแจกกันเข้าไปเลยทีเดียวนะครับและรวมทั้งนิสิตนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับซึ่งทำกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพนะก็เรียกว่าสตาร์ทอัพกันในวันนี้นะเขาบอกว่า เค ยู เรียนจริงทำจริงสร้างอาชีพได้จริงแล้วก็ต้องที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรายละเอียดต่างๆวันนี้นะครับไปชมกันครับไปฟังท่านผู้บริหารมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งได้มา พูดในเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับตามผมมาเลยครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการรายใหม่ร่วมใจสู้ภัยโควิดนะครับซึ่งก็เป็นวิทยาเขตกำแพงแสนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้ดำเนินการ ให้เห็นถึง ประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการที่จะสร้างนิสิตสร้าง บุคลากรและก็ช่วยเหลือประชาชนในรอบจังหวัดนครปฐมในการที่จะเป็นผู้ประกอบการในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทำการเกษตรเพาะเห็ดทำการตลาดนะฮะรวมกลุ่มกันที่จะทำการค้าขายนะครับรวมทั้งมีการแข่งขันของนิสิตที่จะ เป็นผู้ประกอบการเป็นสตาร์ทอัพซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆคือเราเราเองเมื่อประสบปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องโควิดเนี่ยนะครับเราในนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็อยากจะช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็สร้าง New Normal แบบใหม่ซึ่งจะให้นิสิตเนี่ยได้เป็นผู้ประกอบการในอนาคตและก็ในขณะเดียวกันก็ได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยให้เห็นถึงการที่เอานวัตกรรมเอาทรัพยากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการที่จะให้เกษตรกรมาใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการพัฒนาการเกษตรและพัฒนาเพื่อเพื่อเพิ่มรายได้แล้วก็เพื่อเพิ่มเศรษฐกิจให้แก่ประชาชนและเป็นต้นแบบที่จะให้ขยายผลไปยังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งตัวเกษตรกรเองที่จะเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้และจะทำให้เกิดการพัฒนาการเกษตรและก็การประกอบอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ค่ะสำหรับกลุ่มมัดย้อมของพวกเรานะคะ ก็มาจากภายใต้โครงการ เค ยู เค บี เอส Startup นะคะ ซึ่ง story ของพวกเรานะคะก็คือเกิดจากการหมุนตัวเร็วนะคะของโลกยุคดิจิตอลนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งทำให้คนส่วนใหญ่นะคะ ลืมนะคะ ทรัพยากร สิ่งแวดล้อมนะคะ ธรรมชาติต่างๆ นานานะคะทำให้พวกเราเนี่ยรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะทำ product นะคะ เกี่ยวกับ fabric นะคะ หรือผ้านั่นเองนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ ที ยู
ครับ
ที เอ็น ค่ะ
ครับผมแล้วผ้าย้อมของเราครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยครับเนาะเออเราสามารถ create ลายของเราเองนะครับ เพื่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ได้นะครับ เราก็จะผสมผสมผสานนะครับ ผสมผสานเอ่อโคลนหมักนะครับ แล้วก็การทำน้ำเอ่อการชุบน้ำปูนใสนะครับ ผลิตภัณฑ์เราทั้งหมดนะครับ ก็จะมาจากธรรมชาติครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์ ที ยู จี เอ็น ครับ
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของพวกเรานะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะทั้ง Facebook ไอ จี นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อว่ามัดไหมหลานะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับในการสนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะรวมไปถึงทั้งนิสิต และก็ทั้งบุคลากรที่ทำงานทั้งภายในนี้นะครับ รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเนี่ย นะครับ ในการสนับสนุน การทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีทีมที่ปรึกษาให้นะครับ มีเงินทุนให้ให้ยืมนะครับ รวมถึงมีพื้นที่ ในการเพาะปลูกในการประกอบกิจการ และครอบคลุมไปถึงการหาตลาดให้ นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของสตาร์ทอัพที่ทางวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ จะสนับสนุนนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ตามตาม สิ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีนโยบายที่จะช่วยเหลือนะฮะในสภาวะการของโควิดตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรครับ เพียงแต่ ให้แต่ละ ท่านเนี่ยเขียนโครงการเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะดูความเป็นไปได้ นะครับว่าว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เนื่องจากเรามี ระยะเวลาที่ที่ที่กำหนดไว้อยู่ก็คือภายในเบื้องต้นเนี่ยกำหนดไว้หนึ่งปีนะครับ เพื่อเพื่อดูซิว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ทุกโครงการที่เข้าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยและมีความเป็นไปได้สูงเนี่ยเราก็จะพิจารณาให้ให้ให้ทำไปก่อนนะครับ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีพื้นที่ทั้งหมดในทุกวิทยาเขตประมาณ สามหมื่น ไร่ ที่กำแพงแสนนี่มี แปดพัน ไร่ ก็จะ เอาพื้นที่บางส่วน สำหรับเกษตรกรที่ขาดพื้นที่ แล้วก็สำหรับบุคลากรที่อยากจะมีอาชีพทางการเกษตรนะครับ ก็เอาพื้นที่เราก็เลยมอบโฉนดแต่เป็นไม่ใช่มอบเป็นทางการนะฮะมอบเป็นเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้ มาใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนละ สามถึงสี่ ไร่เนี่ยสำหรับทำการเกษตรทำการ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยใช้นวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็การสนับสนุนจากจากคณาจารย์ซึ่งมีหลายพันคนที่ที่วิทยาเขตกำแพงแสน
บ้านอยู่อำเภอกำแพงแสน แล้วได้ข่าวว่าทางมหาลัยได้ปล่อยที่ให้ ประชาชนเข้ามาทำจัดสรรทำกินฟรี ก็เลยเข้ามาร่วมโครงการ และก็ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนที่ได้จัดสรรให้ ทำ จำนวนสี่ไร่ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ หนูต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ที่มอบพื้นที่สี่ไร่นะคะ ให้ทำการปลูกพืชทำมาหากินนะคะ โดยที่พืชที่หนูจะปลูกก็คือข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นผักหมุนเวียนตามฤดูกาลนะคะ สาเหตุที่ปลูกข้าวโพดเพราะว่ามีตลาดรองรับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือมีพี่น้องได้ทำการปลูกข้าวโพด ไว้แล้ว แต่ว่าพื้นที่เราไม่เพียงพอค่ะค่ะ ก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มอบพื้นที่ให้ทำมาหากินค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเนี่ยวันนี้มาที่วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นี่วันนี้เนี่ยมีงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญนี่คือน้องอะไรนะเมื่อกี้
ป้ายค่ะ
น้องฝ้ายที่พูดทีวีออกทีวีอยู่เมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> และและกิจกรรมนี้คืออะไรกิจกรรมนี้คือ
กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมผ้ามัดย้อมนะคะจากธรรมชาติค่ะ
ผ้ามัดย้อม จากธรรมชาติทำจากอะไรทำจากอะไร
ใช่ ทำมาจากธรรมชาติทั่วภูมิภาคเลยค่ะ
ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเห็นได้ข่าวว่ามีดินกำแพงแสนด้วยใช่ไหมมีขี้โคลนด้วยใช่ไหมครับแล้วมีอะไรที่เป็นสีมังคุดอะไรเปลือกมังคุดด้วย
ทั่วประเทศไทยใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สีมังคุดค่ะเปลือกมังคุดใบมะม่วงค่ะ
สีมังอ่า ครับ
แล้วก็จากสีครามด้วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จากภาคใต้ด้วยนะคะ
โอ้โหนี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวนะครับนี่คือก้าวเกษตรนะครับเราจะก้าวไปนะในวงการเกษตรของประเทศไทยและวันนี้เราก้าวมาที่วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เป็นประธานในวันนี้ท่านก็ได้ชมได้สัมภาษณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เวลาเสนอรายการก้าวเกษตรเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับโอ้โหต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับน้องๆหนูๆทั้งหลายวันนี้นะเราลาไปพร้อมกันเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำจริง สร้างอาชีพได้จริง ต้องที่นี่มอเกษตรกำแพงแสน เย้